สบายดีพี่น้องกล่ส affected, สวาวทักทายสบายดีส te วัสดีเอฟซีสุขสุขเด้อพี่น้องเอ้ยอินดี้ตอนทับกัซูชาวหนังงานอินดี้เนาะมือนี้ห้ามาน้องพี่น้องขี่รถไทยมากกันน้อยๆเนาะนี่พากันขี่รถไทยมากสิมาใส่ใส่เบ็ดไวและสิมาหาถืออันนั้นเหอะไวเนาะพี่น้องก่อนเ่าสิไปสอน ป้าวเ่ะโอ้ขันแก่กวดนี่คักโุดได้หะน้าก็น,น้อยเนาะพี่น้องเอ้ยน้าน้อยเดียวนะถ้าใส่หม้อเนาะหมอ้มอกนี่ยังเะคือขึ้นนิดหน่อยนอีส่สบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้สิผ้าพี่น้องมางมหอยเนาะใครเคยงมแบบนี้อยู่บ้างนะพี่น้องคอมเมนต์ดังนี้เด้อ บาได้กับเคเนแต่ผู้เฒ่าแต่ข้าออวพคนนี้แต่ยังหน่อยก็เคยงุ่มอยู่แต่วันไปวะปากเสียงกันแล้วมึงว่าซีบีปลาดุกเข่าห้อยเข้าอยู่บ่ไปพี่น้องเดี๋ยวเอาเสยียบห้อยเสียพ่อยให้พี่น้องมึงเ,าเอากระเคียนหย่างย่างหย่างสื่อ,อพี่น้องให้มึงคันมันปลามีปาลาเฮากวนมัน มันเห็นเอียงเป็นห้อยเป็นเอียงมันกระเขานเยียมห้อยแล้วฮาจังสิไปหาสอนปลาในน้องนี่ร้ายพี่น้องหนาม,มันหากกระบกใหม่มันทนมีคนมาหาแบบหนาม,มันถว่มถวมถ่วมแล้วมันกระตกหนาแหลกมันตกหนาแหลกแล้วปลามันก็ลงน้องลงหวยลงน้อง เดือบไปจ้าเอาเกิดจะไหลมันเนี่ยนี่เดี๋ยวพี่นกอาจารย์ที่เขาเหยียอหอยแนี่เขาเกิดไหลมันพี่นอกปลาลุกมันสิตื่นเนี่ยมันสิเข่าแบบหอยเนาะไปสนไม่หอยตีนเขา Indica Indi ke mana? nắm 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 เดี๋ยวสิท่าง,งุบเนาะพี่น้องท่าเบิ้งครับมันมีเดี๋ยวสิทายให้เบิง้งเต้บอกหอยลายอทิวนักสอนมืนอนี้ยังได้หอยหนักเหมือนกันนะลายอีที่หอยห นี่ทุกคนนี่พอเขาโอ้มีหางวดแดงสิห้าสิเห็ดเหี่ยวเห็ดเหี่ยอห้าสิเอาไม้มาถือบอลนี่เนาะบริเวณนี่เป็นตามีเนาะทุกคนนี่ในนี่มันเลืกนี่เห็ยบอกอันเลืกก๋วยซุปนะนี่นี่เยี่ยงเหี่ยวโหดนะนี่เป็นตาเห็ดอยู่นี่เอามาถือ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 ปลามันใชมาเขาเนาะ บ้านนะเนี่ยเอาแนวมากวามเลยเอาตัวนี้ลงเลยเนาะมันขาดแล้วะขาดแลวเนาะมันหนีกันทีซื้อ ตัดงาอู้แต่มันเป็นน้ำได้นน่เนาะตัดมันลงเลย thực mà như này tôi nhìn phải, phải được đấy nào thực nông bay xe này đội nhám họ ừ. ở quê lên nhám họ ở có gì nhạ ở chân đâu nhà nó kè ở bớt phụ nữa tắt nhà ตัดตัวนี้ก่ตัดตัวนี้ก่อนก็ไอตันตัดทีละน้อยทีละตัดทีละงานนี่ตัดงานนะานี่ตัตัวใหญ่นี่เห็นแต้วเสียบเอาแล้วก็วิญญาณบัดยามเขาเอาออกงอะไรหยากเลยนี่มันเป็นคื่อจริงจริงแล้วกว่าเขาเอาตัดตัดใหม่ตัวอื่นมาซักดีกว่า แต่ว่ามาซักกะกกันตัวนี้ให็นเป็นเนา่ไหมะเนาะลุงนี้เรงเอาแกไปนะมันูบลงมหอดดุมย่ามันกวมกับพีเละมันหอดพีเลเล่เากเพราะว่าะเพาะแหละเอาตใหมไเพราะว่ายามันตัดปลายมันเอาตัดปลายมันออแล้วละพี่น้อง เขตัดงาใหม่น้อใบเรียบร้อยเลยนี่แหละสิปเป็นเหอะของเขาที่ปลายเตอะมีคอนใหม่น่ะพี่น้องคอนใหม่ใหญ่อู้พอดีคักผู้ไยเนาะย่อกุ๊กทมมาจากเนะาะมาเอียงเลยพระองคนพอดีเขาจีค้นใหม่ระบาดน,นี่พี่น้องคนใหม่คนนี้ออกไปน้องคนเนาะ ເພື່ອສັກແດ່ຂອງຜູ້ທີ່ຄຳຜູ້ວ່າຈະເຕີບເນາະໄປພີ່ນ້ອງເອີຍໄປເບິ່ງນໍາກັນນີ້ແຫຼະວທີຮັດຍะຍາມນອົາຍຮົາມາອົາຢຄອາກນນຮມາຊິຮມາແບຈບິນາສບຮບິຮດນຮມຸແທ້ຢນ พยายามนี่เหตุเอบ่อนนป,ป่นาแล้วก็พายหัวไม,ม้น้ำพายมาขีนม,มาจอดพสยแรือมาจดอดคักเดฮะองขีรถไฟมอวานนี้น้ำมา่าขีดไม่อนโวหอนได้มันสีแหงอีกยนมันก็แหงบ่อนบ่อนเหงาเฮ้ยมาเปลี่ยนนี้ก่อน เากางได้บริร้องทิมลงเจ้าผู้ว่าจะผู้ <c oughs> ตีเอาว่าตาจนมื่อยิ้ผู้แไรผูกับันยังเอาซักลงท้างมันมันย่อาให้เกดมา พู้อดนีหน่อยนได้สิจมลุกเหยียบลุกเนาะตัวนี้อันสี่ว่าพูดตัวนี้ไปเดี๋ยวหาสิคนเถอะอยู่นี่ลุกพี่น้องคนเหยาะลุกไอเห็ดเถอะไว้เพราะว่ามันไก่ยงมยบพาปลาหรือปลาลายนได้คนมาจันหา ก็ไปซักสาคิดอยู่กลางว่างมันบ่นนะเนาะเอา,เอ,าออกออกมานหนองๆเนาะมันจังหนักเดืกกล้วก็ว่าเนี่ยนะในชุบออกไปหนอง ลกลางน้องลออกลางน้องไปพี่เขากวนไปมั้ยนี่น้ำเป็นปลากลางน้องก็่ยูแปลว่า การถ้ามันเอาง่ายคนอื่นนะจ๊ะคนอื่นได้ซื้อปากเท้าของอย้อนเอาเห็ดน้องสา พ <ithe> <antique energy> ี่น้องตอนนี้เ้ากะถือเพิกแล้วเลยเนาะเดี๋ยวชิพาพี่น้องมาเบิ่งเหยาะครับเดี๋ยวชิพามาเบิ่งเป็นหนึงเลยทีแรกว่าสิมาใส่เบ็ดแต่มันบ่ได้กุ้งเนาะใส่งูไว้มืออื่นซะอื่นต้องมายำหนื่งนี่พี่น้อง ตอนแรกยามเบิรงกใส่่หมดก็คือกันเซาอันนี้ได้พี่น้องมาเบิรงกทางจังห่ะเป็นตาเข้าอยู่ไปที่ป่ากันดิพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละพักเล่นเวลาเขามาเอาเาออกเลยพี่น้องเลยออกแล้วก็คนเหอดออกแมนพี่น้องออกจนเบิดเนาะพี่น้อง ที่เราใส่มาถาลุ่นเบ่งอิบกะมาณสองอาทิตย์ก็มาเอาได้เลยสองอาทิตย์ก็ได้แล้วมั้งใบใหม่มันบรลายไปไหนเนาะตอนไหนมีแต่งาแบบนี้ปะนาตายพี่น,น้องเดินทางก่อนแล้วบาทน,นี่พี่น้องกับบาทน,นะเอาใส่ไว้เห็ดไว้นี่นน ยามเฮาจักได้เฮาก็มาเอาลูกมันไก่สิอันนี้เด้อเด้ไก่สิพาปลายามมีปลาหลายแน่ก็เลยมาเฮ็ดยามนี่แหละพี่น้องเฮ็ดไว้เอาปลานี่แหละแป๊บเดียวเนาะเามาเาเฮ็ดบ่ใหญ่ปานใดอีหยังกย่านมันบ่มีคั่นเฮามาลองเบิ่งเนาะคั่นมันมีปลาก็ังเฮ็ด เห็ดดีๆเห็ดไปอีกพี่น้องมาทาเบิ่งว่ามันสีได้บ่บัดเฮามาเอาหลอบหน้าพุ่นแห่แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ซิเมื่อยก็หาใส่งูไว้ไหนพอสิถือถือตาคือถือนี่กะคือถีอกะอยู่ น้องไม่กะมีปลาลายอยู่ดนถ้านองสิแก้วกวต้นจะต้องใส่ค้นลายแต่แก้วกวนี่เพ็บไจะได,ได้อยู่นะการเห็ดเหี่ยวบอลนี้คือชิงง่ายครับนนปั๊มลงมเลยพียพ่้หน Bầm ngay cũng mày tay nữa Mua lực bán một khẩu đó Ha, nên nói ngủ say bọn Say bọn đấy không? มันเ็กๆเล็กๆกับตื่นๆได้มน้ีจ้ะแต่ว่บอนด้านี mm ้ม <AND> well. ันต <Y> ื you, ่นพกตีใส่บอนล็กๆเป็นตะถึอาไปใส่สให้น้องว่างอันหัว โดดขามจะสร้างไดโดดขามะไม่ใจมันตามเลือนไปบ่ได้เลยะก็เลยโดดไปเม่อยก่อนตีหน่อเม่อยาก,ก,ออก่อนตีหนอน้วยด่วยแบบนี้เอาอยากตกอนะย่งเนาะเอาแบบ จริงว่มื่อทางเก้าห้องกระดาษอยาจัะเป็นห้องไปทางไหนล่ะครับ ก่อนหลับพี่น้องวันนี้คบมาเห็ดเนาะไว้มาลองเ็ดไว้สืส่อๆกันนะเป็นนะฮะสิมาลองเอาเบิ่งว่าไอมีอยู่อาร์มมีกับเอ็ดกำเสริมใส่อีนกันนั่นใหญ่ๆตอนนี้เอากระสีเดินทางเมื่อก่อนหลับพี่น้องเอ้ตติดติด

เราไม่มีพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่น yeah. so <laughs> ้องเลยเนาะมีมีมมีนี่นี่อะไรบ๊อบบ๊อบบ๊อบผูทั้งหลังบ๊อบทั้งหลังบ๊อบเนี่ยเดสิกินโทษส์บ่ล่ะแสบไร อ่าฮ่าฮ่เนีล้วแซบแล้วโทรศัพท์อืมอืมอืมอ้อาเอาอืมฮึไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงซ้ำนี้นแดี๋เนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบใจ FC เบอร์สุภูทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามครับชมน้องอันจะจบคลิปเด้อเอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกลาเข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายมีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย